สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อยูเลียสนะครับพี่แล้วพี่แซมมาด้วยทรงผม
ครับผม
dreadlock อยู่แล้วเนี่ยครับพี่ วันนี้มีปัญหาอะไรที่ไม่สบายใจบ้างครับพี่
เอ่อ เหมือนผมข้างบนมันจะหลุดครับ เลยอยากทำใหม่ดูครับ
เท่าที่ผมดูนะพี่ปัญหาก็คือมันแข็งเกิน แล้วก็การจัดระเบียบใช่
ครับผม
เพราะว่ามองตรงเนี้ยพอมันฟูอ่ะมันมันมองไม่เห็นโคนผมพี่ละพอโคนผมอ่ะมันไขว้ไปอยู่ในเส้นอื่น
อืม ครับ
มันไม่ได้อยู่ในระเบียบของมันนะพี่
ครับผม
พี่ก็จะรู้สึกตึงๆ คันๆด้วย
อืม
แล้วบวกกับเส้นผมที่มันแข็งเกินนี่แหละ มันก็จะ
ครับ
แห้งช้านิดนึงครับพี่
ใช่ครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวทำใหม่แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูอีกทีนะพี่นะ
โอเคครับพี่
โอเค พี่พร้อมไหม
พร้อมครับ
เอามือปิดกล้องให้ผมนะครับพี่ let's go ทำผมทรงใหม่กันเสร็จแล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้จากเส้นผม dreadlock ที่เป็นสีดำนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นใช้วัสดุเป็น Legend นะครับ
เจ็บนิดเดียวครับ สวยครับ สวย ทำมาสวยมากครับ เมื่อย
เมื่อ
ดี ดี ดีครับ แล้วก็ทำเสร็จเร็วมากครับ มีน้องช่วย เอ่อ หลายคนทำให้ให้เสร็จไวมากครับ
อืม วันนี้ก็ทำผมเสร็จผมจะมีผ้าดูแลกลับบ้านให้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากทำไปเสร็จ เจ็ด วันนี้ ถ้าพี่แซมรู้สึกไม่สบายใจตรงไหน หรือว่าอะไรมันผิดปกติ พี่เข้ามาเลย เราจะเคลมให้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขอบคุณพี่แซมนะครับที่ไว้ใจ ยี่สิบเอ็ด เอ เค และเดินทางไกลมาทำผมที่นี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดเอเค.
วันเอ เค